สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่น้อง สุขุสุคนบ่ได้เว้าได้จาหลายมื้อแล้ว ถ่ายจิกลิกจอกหลอกลงไทย เมื่อคืนนี่ก็ มันมันกำลังยากอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายหยังแต่มื้อนี้ยากกว่าซุมื้อ เพราะว่ามันมีคนขออนุญาตใช้คำบ่สุภาพเด้อ มีคนกวนตีน จักสิใช้คำว่าจั่งใดจั่งสิ เหมาะสมกับคำนี้นะ มีคนกวนส้นตีน เอาจั่งซี้ซะไป อืม มันมันหลายเทื่อแล้วนะครับ ตั้งแต่ ฝนใหม่ๆพุ่นก็คือกัน นะครับ จักสิว่าจั่งใด เอาจั่งซี้ซะไป นัดกันหม้องใดก็ได้ ไปพ้อกันอยู่ไสก็ได้ อืม ถ้าเจ้า มีปัญหาหยังก็ให้เว้ากันโลดนะ ยังเว้ากับข้อยนี่ บ่ท้าตีท้าต่อยดอกครับ ผมบ่สู้ บ่สู้คนนั่น แล้ว ประเด็นที่ว่านี่ก็คือ เบอร์โทรเบอร์นี้ผมบันทึกไว้แล้ว โทรมาว่า เมียกู มึงเอาไปหยัง ว่าซั่นเมื่อวานนี่ เอาคันแม่นเมียมึงอีหลีมึงก็มาเอา แล้วมื้อคืนนี่ มันก็ว่ามาอีก กูเข้าไป เซิงเมียมึงให้เอาว่าจั่งซี้ซะเนาะอย่าว่าซี้เถาะว่าเซิงซะ เข้าไปเซิงเมียมึงอยู่ในบ้าน มึงคือมึง คือบ่รู้จักบักโง่ว่าซั่น นั่นล่ะเมียมึงเป็นผู้ บอกกูเข้าไปหาว่าซั่น อืม เอาเซิงกันซะสู แต่กูนี่สิไปเซิงแม่มึงเด้อบาดนี้ กูบ่เซิงดอกเมียมึงกูสิขี้เดียด ไปเซิงแม่มึง มึงมีปัญหาหยังมึงมาหากูโลด หรือมึงสินัดไส ถ้ามึง บ่มาแล้วกูสินำไปเด้อ บักซัวเอ้ยเนาะแม่นมึงยืมโทรศัพท์ผู้อื่นโทรมาหากวนตีนกูเด็กๆนี่ บักใดให้ยืมบักนั่นซวย กูบอกให้เลย กูสามารถ มึงอย่าโง่หลายกูสามารถดูได้ทุกมุม บ้านกูกล้องเต็มเลย แล้วก็ย้อนหลังได้ ติดใหม่ก็มี อันนี้กูไม่ได้อ้างกูบอกว่ามึงโง่น่ะ เมื่อคืนนี่มึงว่ามึงเข้ามานอนอยู่ในบ้านกู บักสันดาน เมื่อก่อนนี่ก็เข้ามา มึงยังโง่ได้ไหมเว้ย กูพาเมียกูไปร้องเพลงอยู่ชัยภูมิผุนกูมาหอดบ้านจนแจ้ง มึงเข้ามาสี่หมากูตีอยู่นี่ สองตัวนี่มาจีเอาโลด สันดานเลยพ่อแม่มึง เอาสมองให้มึงสมองหมาหรือสมองควาย เดี๋ยว กูสิถ่ายให้มึงเบิ่งเด้อ กล้องวงจรปิดกูมันมีเท่าใด แล้วถ้ามึงมาจริงนะถ้ามึงเข้ามาจริงถ้า หันเมียกูร่วมมือกับมึงนี่กูสิยกให้เลยกูบ่เอา แล้วมึงเอาแมงมาแลกกับกู บักสันดาน มึงไปเบิงกูสิถ่ายกล้องให้เบิง เอานี่เด้อ กล้อง ที่บ้านผมน่ะ มันมีเยอะแยะมากมายครับ ฟังไว้ จืออย่าขายโง่เจ้าของ เนี่ยอยู่ในห้องนอนนี่ค่ะ สี่โต ห้ากับตัวนี้อีก สี่โตนี่หมายถึง ดูรอบบ้าน ฮะ มันสิมีจักโตเดี๋ยว มึงจื้อไว้บ้าน มึงจื้อไว้ซะ นี่อีกหนึ่งโต กูสิบอกให้ฟังมึง อย่าขายงงอย่าสั่งประเด็น นี่คือตัวเข้าบ้านอีก ไผย่างเข้ามากูสามารถเห็นหมด เนี่ย มึงดูเอาไว้ แล้วมึงสิเข้ามาทาง ทางหลังกูเนี่ย มึงก็เจอตัวนี้ เอา มาทางนั้นแล้ว มึงมานี่อีก เนี่ย อีกหนึ่งตัว มันอยู่ตรงนี้ มึงสิเข้ามามุมไหน นี่อีกหนึ่งตัว มึงจะเข้ามากูเจอแล้ว เนี่ย มึงฮู้เอาไว้ มึงอย่าโง่หลาย มึงอย่าสร้างประเด็น เนี่ย มึงเห็นไหม กูยังบ่หมดซ้ำนี้ ควยเอ้ย นี่อีกหนึ่งตัว หลังบ้านกูนี่ก็อีกหนึ่งตัว เอาเตี้ย โง่แล้วอย่าอวดฉลาด เอามึงสิเข้ามามุมไหน เดี๋ยวคนในบ้านออกไปไสกูก็เห็น